ฉันชื่ออุษาน่าชมนะคะ เจ้าของฟาร์มอุษาฟาร์มฟาร์มแพะนะคะ ค่ะ พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณ สิบหก ไร่ค่ะ ก็จะมี ไผ่กิมซุงสองไร่ แล้วก็ไผ่อื่นๆอีกประมาณ ไม่ถึงไร่ค่ะ ประมาณสองงานค่ะ แล้วก็จะมีต้นไม้ธรรมชาติค่ะ ก็จะเลี้ยงแพะ เลี้ยงวัว สิบเอ็ด ตัว มีแพะสิบ สิบหก ตัวค่ะ แล้วก็จะมี บ่อปลาสามบ่อ แล้วก็มีคลองอีกสี่คลองค่ะ แล้วก็ปลูกต้นไม้ผลไม้ยืนต้นค่ะ
ครับไปไปดูนิดนึงแถวนั้นดูได้นิด
แล้วก็ทำนาปลูกหญ้าค่ะ
เดินเดินเดินชมป่านะฮะ
หนึ่งครับ เดินชมป่านิดนึง
นาข้าวนี่กี่ไร่ครับนาข้าว
นาข้าวเนี่ยประมาณ สามไร่ค่ะ
สามไร่เนาะ
ค่ะ จะลดลงเรื่อยๆค่ะ
โอ้นี่เป็นป่าดั้งเดิมไหมฮะ
จ้ะ ป่าดั้งเดิมค่ะ อนุรักษ์แต่ก่อนจะเป็นป่าเป็นป่าทึบเลยค่ะ ก็มาอยู่ก็จะเอาไป ไปทำบ้านด้วย ไปทำยุ้งข้าวทำนู่นนี่นั่นด้วยค่ะ
อ๋อ
เอาเอาต้นที่มันโตพอได้
เดินเดินเข้าไป
โอ้
ทำประโยชน์
นู่นเนาะ
ไปครับ
ค่ะ
แต่
เรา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 ทำอินทรีย์มากี่ปีแล้วครับ
ทำอินทรีย์ทำมาตั้ง ปีหกห้าค่ะ โอ้ไม่ใช่ ปีห้าหก
ห้าหก
ค่ะ
หกหกก็สิบปีเนาะ
ค่ะ ค่ะ ก็จะทำมาตลอดค่ะก็จะทำ
ทำตั้งแต่เกิดเลยตั้งแต่ทำสวนเลย
ค่ะตั้งแต่เริ่มทำสวนมาจากจากทำงานต่างจังหวัดก็เริ่มมาก็ทำเลยค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าไอ้ข้างไอ้ตรงเขาเรียก เอ่อเขต
เขตแดน
เขตแดนค่ะ
ครับ
ก็จะทำแบบคันนาใหญ่ๆค่ะ ไม่ให้น้ำฝั่งตรงข้ามเขาไล่เข้ามาค่ะ
ไม่ให้น้ำข้างนอกเข้ามา
เท่าเท่าที่เดินดูผมก็เห็นว่ายก
ก็จะเอา
ยกคันนาให้สูง
ค่ะให้สูงแล้วก็ใหญ่ขึ้นค่ะ
ขึ้น น้ำข้างนอกไม่สามารถเข้ามาได้
ค่ะไม่เข้าไม่ได้ค่ะค่ะ
ไม่เข้าไม่ได้เลยแล้วก็ใช้กันชนที่เป็นไม้เนาะไม้ป่าเห็นมียางนาประดู่พยุงปลูกไว้
ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับน้ำ
ไอ้ไอ้ที่เห็นคือน้อยนะคะ แต่ก่อนนี้ปลูกเต็มเลยค่ะ ต้นกล้วยต้นอะไรจะเต็มเลยค่ะ พอดีแล้งก่อนที่จะได้น้ำมา
อืม
มันแล้งมันก็ค่อยๆตายค่ะ ยังไม่ได้ปลูกเสริม
แต่
ครับ
ค่ะ
ก็ยังดูสมบูรณ์อยู่ค่ะไม้ป่ายัง
ค่ะ ก็จะปลูกค่อยๆปลูกเสริมไปอีกเรื่อยๆค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปดูนิดหนึ่งครับ
เนี่ยพ่อบ้านเขาเขาขยันปลูกค่ะเขา
ผู้
อืม
ขยันมาก
จัดการผู้
ผู้
ค่ะ
จัดการ
จัดการสวน
ค่ะ
โอ้แต่ต้นไม้เก่าต้นไม้
<laughs>
ยอดเลยอ่ะ
ดั้งเดิมนี่ก็ใหญ่นะ
ค่ะ
นี่ฮะ
เออถือว่าเป็นป่าสมบูรณ์เลย
ต้นต้นประดูเนี่ยท่าน
อืม
ท่านอดีตนายอำเภอประภาสก็มาขอไป ไปไปเอ่อไปปลูก
ที่โรงเรียน
มาล้อมไปปลูกที่ที่ตรง ผู้สูงอายุตรงเชื้อเพลิงนะคะ
โรงเรียนโสตศึกษา
อ๋อ
สองต้น
อ๋อ
มาล้อมไปด้วย
ครับ
ค่ะท่านมาเห็นท่านก็เลย
มาล้อมไปสองต้นครับ
อยากได้ต้นนู้นต้นนี้ท่านก็
เป็นต้น ใหญ่ๆเลย
เฮีย
ค่ะค่ะก็เลยบริจาคไปสองต้นค่ะ
ต้นใหญ่กว่านี้ครับตอนเขาเอาไป
อืม
ข้างในก็จะเป็น
อ๋อ อ๋อ
สวยสวย
ประดู่
ป่าไผ่ค่ะเพราะว่ายังไม่แต่งยังไม่ได้แต่งเพราะว่ายังไม่มีเวลา
ครับประดู่
อ่าฮะ
อีกอย่างหนึ่งข้างบนมันดึงยากด้วยค่ะก็เลย
ครับ
อ๋อประมาณกี่ไร่ครับเนี่ย
ก็เลยเอาไว้ ประมาณสองไร่ค่ะข้างบน
ประมาณสองไร่เนาะ
ค่ะ แต่
สองร้อยกอครับ
ก็เป็นป่า
ค่ะ
สองร้อยกอ
สองร้อยกว่า
อืมสองร้อยกว่า
ค่ะ
อืม
เดี๋ยว
ประมาณกี่ปีแล้วครับเนี่ย
โอ้
ประมาณ ปี สิบปีแล้วค่ะ
โอ้ประมาณสิบปีแล้ว
ค่ะ
ปลูกตั้งแต่เริ่มทำ
อืม
ครับ
ตั้งแต่มา
อืม
เท่ากัน
ทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยมาทำแบบนี้เนี่ยเรา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ตอนปลูกใหม่ๆก็จะปลูกกล้วยปลูกข่าแซมค่ะพอมันเป็นร่มแล้วกล้วยค่อยๆหายค่ะค่ะ
อืม อ๋อเอาตามสถานการณ์พื้นที่
ใช่ค่ะค่ะ
อุดมสมบูรณ์มาก
ค่ะป่านี้แต่ก่อนก็
ถ้าย้อนเวลาได้ จะ มาทำไหมหรือว่าจะไม่มาทำ
ทำค่ะทำเพราะว่าใจมันรักค่ะใจรักค่ะ
มา ใจมันรัก เหมือนเหมือนเหมือนรักผู้จัดการใช่ไหม
ใจรักทางเกษตร ค่ะรักรักทั้งสองคนค่ะนั่นแหละ
เออ
โอ้แต่
รักคนทำด้วย
ค่ะรักคน
อืม
เป็นป่าที่อุดม
ทำค่ะคนทำ
เออ
สมบูรณ์มาก
ก็สูงอายุแล้ว
ดีมากเลยครับ
โอ้ดูนี่ดูพยุงนี่โอ้ดูต้นประดู่
ครับ
ค่ะ ต้นประดู่
สวยงามมากเลย
ต้นบักเหลื่อมก็มีนะนี่
ใช่ใช่ต้อง
ค่ะ
เออ
อนุรักษ์ไว้ครับอย่างนี้
ค่ะ
ต้นบักเหลื่อม
ก็มีต้น เขาเรียกต้น
เห็ดเกิดไหมฮะเห็ดมีเห็ดมีอะไรบ้างหรือยัง
มีค่ะมีแต่ไม่เคยเจ้าของไม่เคยได้เก็บกินหรอกค่ะเพราะว่าชาวบ้านไม่ทันเขาไม่ทันเขาค่ะคนเฝ้านี่ไม่ได้กินหรอกค่ะ
อ๋อ ครับ
ก็จะมีแต่ก่อนก็จะมีมันเทียนมันเทียนมันอะไรด้วยชาวบ้านเขาจะมาขุดค่ะ
อ่า อ่า
อืม
ในฐานะที่เป็น
แต่ก่อนอุดมสมบูรณ์กว่านี้ค่ะ
ครับ เนื่องจากเวลาเราน้อยเนาะเดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งในฐานะเป็นเป็นรุ่นพี่ถือว่าเป็นรุ่นพี่
ครับ
ที่ทำเกษตรอินทรีย์เนาะ อยากจะฝากอะไรถึงคนที่อยากจะ อ่าออกมาทำแบบเรา ฝากเป็นข้อคิดเป็นแง่คิดให้เพื่อที่เขาจะได้ง่ายขึ้นไม่ต้องมาลองผิดลองถูกเนี่ย
ค่ะ ก็สำหรับความคิดส่วนตัวนะคะก็ อยากมาทำน่ะ เพื่อสุขภาพของเราด้วยเป็นตัวหลักค่ะเพราะว่าเรากินเรา
อืมฮึ ครับ อืม
บริโภคของเราก็อยากอยากจะใช้บริโภคโภคสวนที่เราทำเนาะ
ครับ
อืมเราเห็น
ค่ะก็ปลูกผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆไว้กินเองค่ะเพื่อขนาดป้องกันแล้วก็ยังมีสารพิษในตัวเลยค่ะนะค่ะ
เออเนาะ
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนเนาะค่ะให้มาทำอินทรีย์กันเยอะๆเนาะเพื่อสุขภาพเพื่อเอ่อสิ่งแวดล้อมในใน ในพื้นที่ของเรานะคะให้
ครับ
ให้ไม่ไม่มีควันพิษสารพิษอะไรประมาณนี้ค่ะไม่มีเคมีค่ะ
อืมไม่มีเคมีเนาะ สุขภาพก็แข็งแรงด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
อ่า
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวนไผ่คุณบัวค่ะ อยู่ที่อ่าบ้านจิกแดกอำเภอพนมดงรักนะคะ จังหวัดสุรินทร์นะคะค่ะ
โอเคครับพี่
ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
อ่าแปลงนี้จะหกไร่นะคะ
หกไร่
แล้วก็อีกอ่าสองสามแปลงนู้นก็รวมทั้งหมดก็จะประมาณสามห้าไร่ค่ะ
สามสิบห้าไร่นะทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
มีมีหลายๆชนิดใช่ไหมฮะ
ค่ะมีหลายชนิดค่ะ อีกแปลงแปลงนี้จะเป็นอ่ากิมซุงนะคะ อีกแปลงหนึ่งก็จะเป็นตัวซางหมดแล้วก็สร้างไผ่นะคะค่ะ
ครับผม
ครับไปเดี๋ยวให้พี่พาชมนิดนึง
ค่ะ
เชิญชม
คือที่ไปที่มาทำทำไมถึงได้มาปลูกไผ่ครับ
ค่ะ คือที่ไปที่มาคือก่อนนั้นเราปลูกพืชอ่าอย่างเป็นอ้อยเนาะค่ะ
ครับ
คุณบัวปลูกอ้อยเป็นร้อยกว่าไร่นะคะแล้วก็คือเกิดภาวะขาดทุนในปีสองปีนั้นมันแล้งนะคะ
ครับ
เลยทำให้เกิดขาดทุนนะคะค่ะแล้วก็ราคาตอนนั้นมันตกต่ำมากนะคะ ก็เลยอ่าทำให้คุณบัวมาคิดว่าเราจะต้องอ่าหาพืชอะไรมาปลูกในแปลงตรงนี้ ซึ่งมันเป็นดินที่ไม่ค่อยดีนะคะ
ครับ
ดินแม้แต่ยูคาก็ปลูกไม่ขึ้นนะคะ ก็เลยอ่าศึกษาหาพืชที่มันลงทุนน้อยอ่าไม่ลงทุนซ้ำซ้อนนะคะ
อืม
แล้วก็อ่าลดต้นทุนได้ก็คือลองศึกษาดู
ครับ
เราก็มาอ่าเจอไผ่นะคะ ก็เลยอ่านำไผ่เข้ามาปลูกในแปลงนี้ค่ะ
ครับเอาไผ่มาจากที่ไหนครับพี่
ค่ะอ่าไผ่นี่ก็คือจะมาจากที่อ่าสระแก้วค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เขามีกระบวนการก็อยู่
กี่ปีแล้วพี่ตรงนี้
ตรงนี้ก็จะห้าปีค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
โอ้นี่สวยงามมากระยะการปลูกประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ค่ะ ค่ะ คือระยะการปลูกของแปลงนะคะ มันจะเป็นอ่าหกคูณสองเนาะระหว่างแถวตรงนี้คือระหว่างอ่าต้นไผ่ก็คือจะสองนะคะ
หกคูณสองครับ
ระหว่างนี้ก็คือจะหก
อืม
นะคะอ่าที่จริงคุณบัวตรงนี้มันมันกว้างหน่อยเพราะว่าเราวางแผนไว้ว่าเราจะจะทำอย่างอื่นด้วยที่มันกว้างๆแล้วเราจะอ่าวางแผนที่จะทำเอาเอาอาคารมาลงด้วยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยกว้างเป็น
อ๋อ
เพื่อแปรรูป
พิเศษหน่อยตรงนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะไว้เพื่อไปเป็นอาคารแปรรูปนะคะ
แต่ข้อดีข้อเสียของการปลูกไผ่นี่มีอะไรบ้างครับพี่
ข้อดีก็คือ หนึ่งก็คือเราลงทุนแค่ครั้งเดียวเนาะในเรื่องการปลูกไม่ต้องอ่าซื้อพันธุ์มาปลูกซ้ำซ้อนนะคะลงทุนปลูกปลูกครั้งเดียวสามารถเก็บเกี่ยวได้ห้าสิบถึงหกสิบปีนะคะตรงนี้ค่ะ
ครับ ครับ อันนี้คือข้อดี แต่ข้อเสียที่ปลูกที่นี่จากประสบการณ์นี่มันคืออะไรครับพี่
ค่ะ ก็คือระยะเวลากว่าจะได้ผลผลิตก็คือต้องสามปีขึ้นนะคะค่ะ
อืม คือต้องรอนิดหนึ่ง
ค่ะค่ะแต่ว่าถ้า
แต่ว่าการดูแลอะไรแบบนี้ไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ
ค่ะ
เรื่องศัตรูพืชพวกอะไรแบบเนี้ย
อ่า ค่ะค่ะไม่มีค่ะในเรื่องศัตรูพืชนะคะไม่ค่อยมีนะคะแล้วเรื่องอ่าลดต้นทุนคุณบัวแปลงนี้อ่าไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะคะก็คือปล่อยอย่างนี้ก็คืออาศัยใบเขาร่วงลงมาแล้วก็ให้เป็นปุ๋ย
ครับ ครับ ครับ
อ่าแต่ก่อนนี่คือดินจะไม่ค่อยดีแต่ตอนนี้ดินจะนุ่มนะคะดินก็จะคือจะร่วนซุยจากรากของเขาที่ชอนไชไปแล้วทำให้ดินร่วนนะคะตรงนี้ค่ะ
ครับ ครับ ทีนี้พอเราปลูกไปแล้วผลผลิตคือต้นไผ่มันโตแล้วเนาะ พี่ต่อยอดไปทำอะไรบ้างครับ
ค่ะ ต่อยอดก็คือเบื้องต้นเบื้องต้นเราขายลำเนาะค่ะมีหน่อหน่อชาวบ้านก็คือมาขายมาขอซื้อหน่อแล้วก็ขายหน่อ
ครับ ครับ
ส่วนลำลำที่ลำแก่ ถ้าชาวบ้านมาซื้อเราก็ขายไปนะคะ
ครับ
จะเห็นรอยตัดไปเยอะแยะเลยนะคะ ส่วนที่เหลือนะคะลำเล็กลำน้อยที่เขาไม่เลือกไม่อะไรเงี้ยเราก็เอาอ่าตัดทำเผาถ่านนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็คือสับนะคะทำปุ๋ยนะคะตรงนี้ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะอีกส่วนหนึ่งก็คือจะทำที่รองอ่าเล้าไก่นะคะซึ่งตัวไผ่นี่คุณสมบัติเยี่ยมมากเลยค่ะอ่าคุณบัวทดลองใช้แล้วไม่เหม็นนะคะค่ะ
อืม ครับ ครับ
ซึ่งเล้าไก่นี่จะเหม็นใช่ไหมคะ เหม็นมากขี้ไก่นะคะ
ครับ
พอเอาลองแล้วนะคะ คุณสมบัติของเขาน่ะดูดดูดดูดกลิ่นตรงนี้ได้ดีมากค่ะค่ะ
ครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครหลายคนที่อยากจะทำแบบนี้พี่พี่มีข้อแนะนำแล้วก็ เอ่ออยากจะแนะนำหลายๆคนที่อยากทำแบบนี้ไหมครับพี่
ก็คืออยากให้เนาะในพื้นที่ที่ปลูกปลูกพืชอย่างอื่นแล้วมันได้ผลผลิตน้อยอย่างนี้นะคะเนาะเราก็อยากแนะนำหรือใครอยากจะปลูกตอนนี้ก็คือในเรื่องไผ่แม้แต่ลำอย่างอ่าอย่างจังหวัดศรีสะเกษหรืออุบล
ครับ ครับ ครับ
นะคะ จองข้ามปีนะคะค่ะ
อืม
ที่เราอยากแนะนำปลูกอยู่ก็จะมีตัวซางหม่นนะคะ
ครับ
ตัวสร้างไผ่แล้วก็ขลามกาบแดงนะคะซึ่งยังต้องการมากอยู่ตอนนี้นะคะ
ครับ โอเคครับ
ค่ะ
โอเคครับพี่สุดท้ายอยากฝากข้อคิดอะไรสำหรับหลายๆคนครับที่คิดว่าโอเคละเมื่อมีพื้นที่แล้วมันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เนาะไผ่ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งอ่ะเรียนเชิญครับพี่
ค่ะไผ่ในเรื่องไผ่นะคะเป็นเป็นพืชที่ลงทุนครั้งเดียวนะคะแล้วก็คือมันสามารถแปรรูปไปได้หลากหลายเป็นร้อยกว่ารายการนะคะการลดต้นลดต้นทุนกันในเรื่องการใช้ปุ๋ยตรงนี้ได้ด้วยนะคะแปรรูปได้หลากหลายนะคะ
ครับ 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 ครับ
ตรงนี้ค่ะ
ก็คือสามารถต่อยอดได้เป็นธุรกิจได้เนาะ
ค่ะต่อยอดได้ ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบ